สวัสดีจ้า วันนี้จะพาไปเที่ยวในเมืองเนาะ ไปซื้อของซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ เราไปกันเลย ตอนนี้ก็มาถึงในเมืองแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศในเมืองเนาะ นี่ค่ะ เป็นตึกแบบนี้ เราจะเดินไปเรื่อยๆ ไปดูทางนู้นก่อน แล้วค่อยไปซื้อของให้คุณสาเนาะ ตามบ้านช่อง ไม่ใช่เมืองใหญ่เป็นเมืองเล็กๆนะคะ เป็นเมืองเล็กๆของ แต่หมู่บ้านเราก็อยู่ออกไปจากนี่ห่างจากนี่ประมาณสิบห้ากิโลนะคะ หมู่บ้านที่เราอยู่ ในเมืองบรรยากาศในเมืองเนาะ ที่จอดรถเต็ม <laughs> ป้ายแดงขึ้น ที่จอดรถเต็ม อาจจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ดูกัน ในเมืองมีอะไร ก็มีขายของอะไรเนาะ <laughs> แต่วันนี้วันเสาร์เขาเปิดร้านเขาเปิดเพื่อร้านขายของเปิดหมดนะคะ แต่วันอาทิตย์จะปิดนะคะ เปิดแต่ร้านอาหารบางร้านเนาะ ช้อปปิ้งช้อปปิ้งกันเลย ร้านขายเสื้อผ้านะสี่ ซี อาร์ บรรยากาศในเมือง เขามีเจ้าหน้าที่เขาเดินตรวจว่ารถจอดมี เสียค่าจอดรถหรือเปล่า เขาจะเดินเช็คนะคะ ต้องจอดให้ถูก นี่ค่ะบรรยากาศในเมืองนะคะ วันนี้อากาศดีผู้คนเขาก็เริ่มออกมา นั่งดื่มกาแฟดื่มเบียร์กัน สายๆอาจจะเยอะถ้าแดดเยอะนี่ เป็นคลอง ที่ผ่านในเมืองนะคะ ทางนู้นก็จะเป็นร้านนวดนะคะ ร้านนวดไทยอยู่ตรงนู้น เยอะ ในเมืองนี้ร้านนวดมีสี่ห้าร้านนู่นนะ เป็นแม่น้ำ ไม่ใช่แม่น้ำลำคลองเล็กๆที่ไหลผ่าน ตัวเมืองนี้นะคะ บรรยากาศ บรรยากาศนะคะ ร้านตัดผมที่ลูกชายชอบมานี่อยู่นี่ นี่เป็นหอนาฬิกา เขามีหอสี่หอเลยนะคะ เมืองนี้หอนาฬิกามีอยู่ทุกทิศ ทุกซุ้มประตูเมืองเขานะคะ เมืองนี้ชื่อว่าเมืองเมมิเงน นี่ค่ะ บรรยากาศเนาะ แดดดีๆคนก็จะออกมานั่งกันเยอะค่ะ คนเต็มเลยแหละ จะไม่มีที่จอดรถเลยนะคะ นี่ค่ะ ฟ้าก็ครึ้มเนาะ <laughs> โอเคค่ะ เจอกันต่อ แล้วก็มาถึงใจกลางเมืองแล้วเนาะ ตรงนี้จุดศูนย์กลางก็มีร้านหลายๆอย่าง หลายๆร้านเนาะ มานั่งกินไอติมกัน นี่ค่ะ ผู้คนก็จะมาเยอะวันนี้เนาะ มีร้านกาแฟนี่ ข้างหน้านี่ก็เป็นร้านไอติม นี่ก็ร้านไอติมนะคะ ร้านไอติม คนมานั่งกินไอติมกินกาแฟกันนะคะ นี่ค่ะ ร้านขายเสื้อผงเสื้อผ้า ดูเยอะเลย แดดดีเขาจะออกมานั่งกันอย่างนี้แหละค่ะ เดินไปต่อไปหาร้านค้าไปห้างที่เราจะไปซื้อเสื้อให้คุณสามีนะคะ ก็มีเสื้อผ้ามีของใช้ทุกอย่างแล้วค่ะ บรรยากาศในเมืองเนาะ ข้างหน้านู้นก็จะเห็นรถบัสวิ่งก็เป็นสถานี ไออะไรนะ Bushaltestelle ก็จะเรียกว่าอะไรนะ ป้ายรถเมล์ข้างหน้านะคะ โอเคค่ะ นี่ก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปที่จอดรถเหมือนเดิม เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ก็เป็นอีกในเมืองเนาะ นี่เราซื้อของจากนี่นะคะ ซื้อเสื้อผ้า นี่คือบรรยากาศในเมืองอีกเส้นหนึ่งนะคะ อีกมุมหนึ่งเนาะ ข้างหน้านั้นก็จะเป็นสถานีรถโดยสารนะคะ ดูคนค่ะ ดูค่ะ นู่น บรรยากาศวันนี้ อากาศก็โอเคอยู่นะคะ อากาศดี ก็มีเมฆบ้างประปรายแต่ว่า ก็ไม่ร้อนมาก แล้วก็ไม่หนาวมากเนาะ โอเคค่ะ มีเสียงเพลงมา ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ มีหลายซอกหลายซอยเนาะในเมือง <laughs> นี่ค่ะ ก็เป็นร้านนาฬิกา ก็ร้านขายยา นี่ก็ร้านโทรศัพท์ อินเทอร์เน็ตเนาะ ก็ร้านเสื้อผ้า นู่นดูคนค่ะ เยอะ นี่คนออกมาเยอะนะคะ ดูทางนี้ก็เยอะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ เราไปกันต่อเลย ดูร้านเสื้อผ้า อันนี้เป็นร้านชุดประจำชาติของที่นี่นะคะ ลืมให้ดู นี่เป็นชุดประจำชาติของเยอรมันนะคะ สวยค่ะ ของผู้หญิงของผู้ชายของเด็กมีหมดนะคะ โอเคค่ะ นั่งกินไอติมก่อนนะคะ แล้วก็ไปซื้อของต่อ บรรยากาศ อืม หยุดแล้ว ดูบรรยากาศรอบๆเนาะ เมื่อกี้ในเมืองคนเยอะมาก เดินไปตรงนี้ซอยตรงเนี้ย คนนั่งร้านไอติมร้านกาแฟเยอะ ฝั่งนี้ก็เป็นร้านอาหารเวียดนามนะ อาหารเอเชีย นู่นฝั่งตรงรถจอดตรงนู้นรถแดงๆ ก็เป็นร้านเอเชีย ร้านขายของจากเมืองไทยจากเอเชียหนูทางนู้นนะคะ ตรงคนเดินไปสองคนนั้น บรรยากาศค่ะ คึกคักมาก วันเสาร์ด้วยวันหยุดเนาะแล้วคนก็เยอะ ทางนู้นคนเยอะ มันจะมีน้ำพุเนาะ บรรยากาศถ้าแดดดีเนี่ยคนเยอะค่ะ โอเคค่ะ กินไอติมต่อ <laughs> กินไอติมต่อ ตอนนี้เราก็ไปที่จอดรถแล้วนะคะ จะไปดูว่า เราจ่ายค่าจอดรถเท่าไหร่กัน ดูจอดรถประมาณชั่วโมงกว่า นี่ก็จะเป็นโรงจอดรถนะคะ มีหลายชั้น มีสี่ห้าหกชั้นนะคะ ขับลงอย่างนี้ รถเราก็จอดอยู่ตรงนี้ มีขึ้นไปอีกสองชั้นนะคะ นี่ ทางนู้นก็มี ที่จอดรถ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ หลังจากที่ไปช้อปปิ้งมาก็ดูว่าเราได้อะไรมาบ้างก็ได้ โฟมล้างหน้านะคะ แล้วก็ครีมอาบน้ำสองกระปุกค่ะ ครีมนวดผม ยาสระผมเนาะ <laughs> ไปช็อปเสื้อยีนมาหนึ่งตัว เสื้อยีน นี่นะคะ เสื้อยีนมาหนึ่งตัวนะคะ เอาไว้ใส่เวลากันหนาวก็ได้กันนี่ก็ได้แล้วก็เสื้อ ใส่อยู่บ้านเนาะ หนึ่งตัวค่ะ แล้วก็ ตุ้มหู สองคู่เนาะ ไม่ได้ใส่นานแล้ว โอ๊ย เสื้ออีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้สวย สีสวยสดใส ลดราคาเนาะ กางเกงอีกตัวหนึ่งด้วย โอ้โห ได้เยอะนะเนี่ยวันนี้ กางเกงสามส่วน เลยเลยหัวเข่าไปนะคะ ความยาวจะเลยหัวเข่าไปนิดนึงเนาะ นี่ค่ะ กางเกง แล้วก็ ของคุณผู้ชายเนาะ ซับในของคุณผู้ชายค่ะ แล้วก็นี่ก็ซับในเป็นเสื้อนะคะ ของคุณผู้ชายเหมือนกันนะคะ คุณสามีเนาะ แค่นี้ค่ะ ก็ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามฝากช่อง น้อยๆ ช่องใหม่นี้ด้วยเด้อค่ะเด้อทุกคน ขอบคุณค่ะ